น้อง
มือสันวันดี
มือกับมืองามยามกับยามดีมือ
พี่น้องสังเกตส่อง YouTube เด้อ
บ้านกับบ้านล้างใหม่
คนเบิ่งจนตาสวด
ใส่แต่กระเบื้อง
จักสิเบิ่งส่องได้
เป็นแม่นอนอยู่เป็น
กดไปแล้วอันเดียวกันเลย
อยู่ดีดีแห้งเว้อทุกผู้ทุกคนจ้า คำพูดดุนจะได้รอ
อืมคันหาได้ก็มอบให้แม่คันลูกบ่เอาก็ได้
อ่ะให้ให้แม่ก่อนซะจ้ะ
เออ ก่อน แม่กวดก่อนเพื่อกัน
หัวหมอให้เมื่ออยู่น้ำลงอ่ะมันก็เย็นน่ะได้แถวเมื่ออยู่น้ำปัวเลยเนาะ
เรื่องของไฟเข้าม่านขนาดนี้แม่นี่นะ คันเราได้ผัวเราก็สิไปอยู่น้ำผัวคือกัน แล้วก็สิสอบ่
ว่าไปใหญ่ซอน เจ้าก็จะไปอยู่น้ำพัวว่ะสะ
น้ำปัวคือกันเลย
จะไปตามหาไปใหญ่ไปดิ
เออ
นั่นน่ะไอ้กอนเลยนั่นไอ้กอน
แม่ก็จะไปอยู่น้ำปัวคือกัน
เออ เลือดกูไปล้างมันใหญ่กว่าสนเลย
เด็กหน่อยซองโตนไม่เห็นยังวะ ฮะ
น่ะแล้วแต่ไม่ได้แม่
แล้ว
เออแล้วก็แล้วนะ
มาแล้ว
เอาเอาเอาจองก็แล้ว
โอ้ยอืม
ผู้บ่าวผู้บ่าวเคนผู้
อืม
ปันกันที่เฮ้ย
สบายดีอยู่ในคนพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งแล้วเดี๋ยวจะว่าตุ้ยอึงลึงอึงลึงนะ
พี่พี่พี่มานี่
แม่ทุกคน
มาไม่ละ
มาใส่
เบิ่งมาถอยไป
ยายมาปิดถ่าย เก็บมันเด้อสู้เด็กหน่อยซองโตนเด้อเก็บไว้เด้อ ผูกไว้แน่
ป้านั่นสิให้เอากี่มามัน
โอ้ย
มันบ่ได้นั่งได้ ยอม โอ้ยเชิญนะ
เออ
ไม่ได้นั่งได้
อ่ะแล้วเบอร์ละนี่ซ่าแม่ แล้วแหละ
เออแล้วแล้ว
แขนเสียเลย
ม้วนท้าย
แขนเสียติ
มาช้อนอ่ะข้าวม้วนท้ายนะ
มึงว่าถ้าได้พ่อผู้เลยก็อยู่น้ำพัวแบบ
บ่เบิ่งอยู่ในนี่ทาเทียงกัน
แล้วกินอะไรจะกินข้าวอะไรจะกินน้ำลัง มันมีจิ๊กเดียว
อะไรนะลงน้ำลัง
เออ
ไปมาใช่ไปตลาดบอก
กินข้าวเลยพี่น้องมันนี้กินข้าว มีแกงไก่ใส่น้ำมันสมลาบ ลาบไก่ ลาบไก่กับลาบหมูบอกว่า
บริการในป้านั่นเลี้ยงว่าน้ำอยู่ใน
คือมันนั่ง สบายดีสิน้อง
ที่เราไม่หนัง
ไปบอก
ไม่หนังที่เรา
บ่หน้านี้ก็ได้แม่
นี่บักนางผ้านะ
ชวนกับกูมื้อ
กูกูขอย
กตรงนั้นเด้อบาง
เขาจะเอาดิต้มมือเราไปมันเราไปไปเราก็ลง
ประกาศแบบ คือมันจะประกาศ
เออมือมือมือไปดำหน้านะ
อ
อากาศเลยนะมือไปดำหน้าอยู่เจ้าอัดนะเมื่อไปลงซอย
อัดยังก่อนจะเห็นลูกมันสิถึงอ้ายนะ
อัดจนเราประทานเนี่ย
ก่อนเดียวนะขอเอาเอา
เราเฮ็ดข้าวเอาไข่
มันต้มจะหน่วยก่อน
แล้วว่าไปซื้อกัน
มัน แต่ตีสี่ผม
ไปปลุกอันชื่อกันนะของเช้าล่ะลืมเฮ้ย
มาแล้วก็พูดกระเทย
เอ้ยปลุกกระทาไป
เจ้าจนคำลืมไข่
ปลุกกระทาไปขามากับปลุกอีกมาเกาแค้นให้เบิ่งอืม
ยังกลางคืนเลย หาวเสือผู้ชายดงดงผู้อยากให้ผู้ชายมาเห็นเน่เนาะ ผู้ชายส่วนข่าวห้องน้ำอยาก
เบ้ย
เมื่อคืนหนึ่งก็แล้ว
งานผู้ชายที่ตามมันนอนนะ
แม่น
ปลุกมาเกาจนหนักบ่
อยากผู้ชายมาเห็นกี่คืนมันอยู่
ลงไปมันก็ยุ่งไว้เลย
อืมจะเกายังไม่บอก
บ้านนอนบ่
เป็นบ้า
กินมันนึงได้แล้ว
แต่บ้านนอนแล้วก็แบกซะ
เกา
ก็เงียบเงียบเงียบ
ไก่เตมา
ไก่เต
ไก่เต้ โอ้ยเจ็บแท้หอดตัวปุ๋ยเลย
หนังไม่ได้ก่อน นี่หนังพี่เจง
นั่งแบบแบบนั่ง
ยังอีกว่ะ ยังอีก หืม
หมาบ่วงอาบางละลายหนึ่งหมา
หนักบ่วง
จะเน็บหูไว้ชวนแล้วกัน
บ่วงทางนี้เรือเป็นซี
เอ้าสามสี่คนเดี๋ยวก็หายบ่วงร้ายได้แต่สี่
นี่อยู่มันเอาไม่หมองว่างมันเหรอ
เที่ยงสมัครยังไงบ่
อืม
มันสิโคตรปู่นะลูก
เดี๋ยวไปเที่ยวมาอยู่ครับ
มึงเอายังมาแต่น้อย
ตื่นมาหายังเมื่อวาน
นั่งมาอัดเลยนะ มันจะเห็ดต่อก็จะกลับกันเทียงไปเนาะ
เขียว
ที่นั่นเลยนะ
มันจะโจลงต่อกันนะผมสบายเนาะ
เพียงมันต่ำแห้ง
เออ
เอาต่อมาได้ตะกี้สั่งว่าที่เอาต่อกันคันใดขึ้นได้
ลาลาเอาแหละ
ที่อาบน้ำไปเห็นหา
แต่เจ้าแต่เที่ยแต่บ่เฮ้
พ่อเลยเด้อเฮ้ยกูเห็นให้ลาแล้วเด้อ
แม่กินข้าวน้ำตาลพี่มั้ย
พอพอพอมันจะเฮ้ยมันใหญ่เอ้าเอ้า
รถคุณมาขึ้นมา
อาแกงจะหมดข้างใน
ตัวแรงกับมากินใหม่
มีคือหลับหมูหลับเป็ดหลับไก่บนกันเนี่ย ตัวนี้หลับไก่มัน
ลาบไก่อันนี้หมู
เจ้าน่ะสิเมื่อบ่เจ้าน่ะบ่เจ้าสิเมื่อ
เจ้าน่ะบ่เมื่อบ่เดี๋ยวนี้
ขอบ่เมื่อขอ
อยู่ครบสามคืนบ่
จุ่มเจ้าสิเมื่ออะไรมันตอนเพื่อนที่คือเมื่อกี้ขับใหม่ค่ะ
เจ้าผมเมื่อบ่ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมานั่ง
ลงบ่เมื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปขึ้นมานั่งน่ะ
หัวเจ้า
จุ้ยยังหึง
โอ้ยโอ้ย
บ่มีการน
เจ้าน้ำได้เรียกว่าอุ่นใจนะของมาผังนี่
ไปทางใดก็อุ่นอยู่จ้ะ
บ่มีโทรศัพท์ไปนั่งอยู่ห่างตอนลูกหลานก็จะข้าว
จุดหน้าพบแล้วบ่ลุง
น้องวันหนึ่งเรียกว่าสอง
ที่ได้นะ
เห็นนั่นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ว่าจะเกิดยัง
เขางามบ่ปากเป็น
งามอยู่
ำอีเฮ้ยสิ
อืม
อี
บางน้อย
ก้อนมันนะขนาดบ่คือแหวนหรือบ่จ๊ะ
ห้ามเอ้ยอย่าตกดินะ
ออกแล้ว
ไปกินข้าวไหม้นะ
เจ้าคุณผู้ถามก่อนเขางามอยู่ งามบ่
เขาแค่แข็งเนาะแข็งเขา
อย่าได้
เขาแข็ง
เขาดำ
อันใด
เจแดงนะปะ
ลงเสือค่ะเนี่ย
บ่เอาของเนื้อมา
มันบ่มีอะนะมันบ่มีข้าวเย็นแล้วมันจะแข็ง
บ่คันคันบ่มีอัน
มันมีเขาเย็นค่อย
ถ้ามีแต่มาคือหลายกันกันอยากให้มันเป็นขาเย็นอยากก็เลย
เจ้าสองนอน
กาวเล็กหน่อยพัสดุมาช่วย
อันหนึ่งแต่เขามา
ลึกเข้า
เด้อไปกินข้าว
เออ
แล้วจะเอาน้ำให้ เดี๋ยวจะกินน้ำยัง
อ๋อ
บ่น้ำมันเสือนี่
มาน้ำเชื่อ
เดี๋ยวขอขาดบ่
เดี๋ยวดำมีแต่น้ำพ้นได้
โอ้ยกินน้ำพ้นมานี่จะกินแม่นตั้งแต่พ่อและแม่กูก็ยังกิน
เอาหมอบ่ให้กินให้ก็บ่กินได้
บอกแต่จำความได้บอกหรือว่าจะเกิดเลยแม่
หมอก็อันอันอันเขาบ้านนี่จะประกาศว่าผู้ใดกินน้ำพ้นน่ะให้โต
กับเดี๋ยวนี้มันบ่ได้คือกันนะโรคไล่โรคโรคไล่
แม่ประกาศว่าใน
สารเคมีเท่าไรต่อ
มันมีเคมีมาน้ำ
แกมีมันร้ายบ่คือแต่พ่อแต่แม่เฮาเนี่ยพ่อแม่เฮาเฮ็ดนาบ่ได้ใส่ปุ๋ยกี่นะ
อืมแม่
อันนี้จ้ามันยังปุ๋ยยังก็มี
มันยังคนซี่เนาะแล้วเรา
ยางนะเอามาลูกยางไปมันถือบานี้นะลูกเด้อน้ำหัวเสือ
ปีเดียวนะ
ตายตายแล้วตายหลายได้คนไทย
ตาลายตา
แม่พาไป
ไปไปเก็บกินเฮ็ดกันเลย
ปีเดียวให้ท้อง
แล้วสวน
อ่าน้องไข่นะอยากได้ไข่
เมาเนาะ
นายหอมมันดีเราจนสอกเราจนไปเขาห้องหมอจน
เลยนะ
เดี๋ยวจะได้ฟื้น
หอมแต่หอมน้อง
เออหอมเล่ามาแล้วบอกเองเราไปเบิ่งเขากันที่ยาขาหยารถถือกินมากรถวิ่งไปโลดแล้วอะต้องไปห้องหมอ
โอ้ยโตมันยังบ่ได้แห้งนะป้าก็ไม่อายซีดมันสิไปว่าอุทิศหนึ่งนี่ลงไปหลอกได้
อุ้ยจะสิสิ
แห้งแห้ง
ว่าน้อยฟังบ่เลยนะ
โดย
ถ้าบ่ซีดพันหยาได้จ้ะ
แซ่บแต่แกงไก่พี่น้องแกงไก่สมแม่สม
ย่าน
อร่อย
ถามน่ะเป็นบ่บ่
แห้งแห้งมัน
เจ้าปฏิเสธขอโทษ
เป็นก็เป็น
บ่บ่อะไรแล้วกัน
ลูกสาวจะเอาไว้
ว่า